พันตำรวจโทพูนศักดิ์เซ็งแซ่รองผู้กำกับสภ.ตากใบนำเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานชุดเก็บกู้และทำลายวัตถุระเบิดและกำลังทหารเก็บหลักฐานในที่เกิดเหตุ 5 จุดของอำเภอตากใบโดยพบว่า 2 จุดคนร้ายลงมือด้วยการวางระเบิดแสวงเครื่องที่ร้านสดใสคาราโอเกะเป็นระเบิด 5 กิโลกรัมวางไว้ในถังน้ำมันของรถจักรยานยนต์ซึ่งจอดไว้หน้าร้านส่วนที่ร้านวีช็อป พบเศษชิ้นส่วนระเบิดแสวงเครื่องในกระป๋องของปลากระป๋องซึ่งถูกนำไปวางปะปนกับสินค้าก่อนจุดชนวนระเบิดขณะที่ห้องอาหารคอฟฟี่เฮาส์โรงแรมตาบาราพลาซ่าคนร้ายได้ใช้คาร์บอมถังแก๊สหุงต้มหนัก 50 กิโลกรัมในรถโตโยต้าทำให้ห้องอาหารเสียหายเกือบทั้งหมด ส่วนที่ร้านคาราโอเกะเมืองใหม่คนร้ายได้ใช้อาวุธสงครามยิงถล่มเช่นเดียวกับที่สถานีตำรวจตากใบที่คนร้ายแบ่งกำลังทั้งหมด 2 กลุ่มบุกเข้าโจมตีที่ประตูทางเข้าและอีกส่วนแฝงตัวในร้านอาหารตรงข้ามสถานีแต่ว่าถูกเจ้าหน้าที่ยิงตอบโต้จนหนึ่งในคนร้ายเสียชีวิตซึ่งขณะนี้ยังไม่ทราบชื่อแต่เชื่อว่าเป็นคนในพื้นที่อำเภอสุไหงโกลก โดยนอกจากนี้คืนที่ผ่านมายังพบรถกระบะอีซูซุที่ถูกขโมยมาจากอำเภอรือเสาะเมื่อวันที่ 8 ตุลาคมที่คนร้ายประกอบระเบิดแสวงเครื่อง 50 กิโลกรัมไว้บนเบาะนั่งตอนหลังซึ่งสามารถเก็บกู้เอาไว้ได้โดยเจ้าหน้าที่ได้ตรวจสอบนิ้วมือแฝงตรวจสอบลายนิ้วมือแฝงเพื่อนำไปเปรียบเทียบกับแฟ้มคดีความมั่นคงเพื่อขยายผลไปสู่เครือข่ายที่เกี่ยวข้องแล้วครับ